สฟิงซ์ยักษ์ใหญ่ในทะเลทราย นักโบราณคดีเชื่อกันว่ามหาสฟิงซ์ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยอาณาจักรเก่าของอียิปต์ราวๆประมาณปี 2575 ถึง 2150 ปีก่อนคริสต์ศักราช โดยฟาโรห์คาเฟแห่งราชวงศ์ที่ 4 และเป็นหนึ่งในมหาประติมากรรมที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในโลก มันมีความสูงจากฐานถึงด้านบนสุดของศีรษะกว่า 20 เมตร และยาว 73 เมตร จากอุ้งเท้าหน้าจนถึงหาง ส่วนใหญ่ของประติมากรรมชิ้นนี้ถูกสลักขึ้นโดยตรงจากหินปูนจากกิซ่าและเสริมด้วยบล็อกหินปูน ศีรษะของสฟิงซ์มีภาพลักษณ์ของความสูงศักดิ์ทั้งยังประดับไปด้วยบางสัญลักษณ์ตามขนบประจำราชวงศ์ของอียิปต์ยุคโบราณ เช่น เนเมส หรือเครื่องเศียรทำจากผ้าที่เหล่าฟาโรห์องค์ต่างๆได้สวมใส่ ส่วนบนหน้าผากเศษซากของรูปงูเห่าหลวง ซึ่งถูกสลักลงไปก็ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ลักษณะเค้าโครงใบหน้าต่างๆของสฟิงซ์มีลักษณะแบบเพศชาย แม้กาลเวลาจะช่วงชิงจมูกและเคราเยี่ยงราชาของประติมากรรมยิ่งใหญ่ชิ้นนี้ แต่รูปเค้าอื่นๆยังคงมีลักษณะชัดเจน แม้ว่ามันจะถูกกัดกร่อนไปบ้างก็ตามที อุ้งเท้าขนาดยักษ์ทั้งคู่เหยียดออกหน้ากายาราชสีห์ของสฟิงซ์หางของมันพันรอบลำตัว ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกปะผิวหน้าด้วยบล็อกหินปูนคุณภาพสูงจากเหมืองหินที่ทูราบนเกือบทั่วทั้งพื้นผิวกระนั้นชั้นผิวหน้าดังกล่าวก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา บางส่วนนั้นถึงกับหายไปจนหมด แม้มันจะได้รับการบูรณะหลายครั้งในหลายศตวรรษที่ผ่านมา บรรดานักโบราณคดีค้นพบร่องรอยเม็ดสี สีฟ้าเหลืองและแดงบนส่วนต่างๆของสฟิงซ์ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าในกาลครั้งหนึ่ง มันเคยถูกประดับประดาอย่างมีสีสัน เมื่อศตวรรษที่ 1 ในคริสตศักราช พลีนีผู้เฒ่านักเขียนชาวโรมัน บรรยายถึงรูปลักษณ์สีสันเจิดจ้าของสฟิงซ์ไว้ว่าใบหน้าของอสูรกายตนนี้เป็นสีแดง ปริศนาของสฟิงซ์ในตำนานกรีก ในยุคกรีกโบราณ สฟิงซ์คือปีศาจผู้มีศีรษะเป็นสตรี ลำตัวเป็นสิงโต และมีปีกของนก นางคืออสุรกายอำมหิต ซึ่งสังหารผู้ใดก็ตามที่ไม่สามารถตอบปริศนาของตนได้ ความโหดร้ายดังกล่าวมีชื่อเสียงมากที่สุดในเทพปกรณัมเรื่องอีดิปุส ตรงกันข้าม ญาติชาวอียิปต์ของเธอ คือตัวตนแห่งความกรุณาและการปกป้อง ผู้พิทักษ์เหล่ากษัตริย์และดินแดนแห่งนี้ ส่วนต้นกำเนิดของคำว่าสฟิงซ์ไม่เป็นที่ทราบกันแน่ชัด แต่มันอาจมีรากฐานมาจากคำว่าซีเซฟอังที่มีความหมายว่าภาพมีชีวิตในภาษาอียิปต์นี่เองค่ะ ซึ่งเป็นคำที่ใช้เมื่อกล่าวถึงภาพแสดงต่างๆของทวยเทพและฟาโรห์จากปีศาจของกรีก มหาสฟิงซ์มีศีรษะของบุรุษเพศและไม่มีปีก ดังนั้นรูปลักษณ์ของสฟิงซ์ตัวอื่นๆ ซึ่งปรากฏอยู่ในยุคสมัยของอียิปต์โบราณก็มีความแตกต่างกันออกไป โดยแม้ลำตัวของสิงโตจะยังคงอยู่ แต่ศีรษะของพวกมันกลับเปลี่ยนแปลงไปในหลายรูปแบบ นอกจากศีรษะแบบมนุษย์แล้วสฟิงซ์เหล่านี้ยังมีหัวของสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ เช่นแกะตัวผู้ หมาใน เหยี่ยวและจระเข้บรรดารูปสลักเช่นนี้มักจะถูกพบในฐานะส่วนประกอบของสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในอียิปต์ เช่นสฟิงซ์ศีรษะเหยี่ยวจากสมัยศตวรรษที่ 13 ก่อนคริสตศักราช 2 ตัวถูกพบที่วิหารประจำฟาโรห์รามเรสที่ 2 ณ อาบูซิมเบล ซึ่งถนนแห่งสฟิงซ์ที่ลักซอร์ ซึ่งถูกสร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตศักราช และยังคงยืนเฝ้าพิทักษ์แนวถนนยาวเกือบ 2.41 กิโลเมตร ในขณะที่สฟิงซ์แห่งกีซ่านะคะ ใช้เวลากว่า 4,500 ปี เฝ้ามองกาลเวลาในแต่ละศตวรรษดำเนินผ่านไป ความคิดเห็นที่ผู้คนมีต่อสิ่งมหัศจรรย์นี้นะคะ ก็กลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาลค่ะ พร้อมกับในแต่ละปีที่ก้าวไปข้างหน้า เมื่อครั้งราชอาณาจักรเก่า มันเป็นสิ่งที่ผู้คนเคารพบูชาและยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งมหาสุสานที่กีซ่า แต่เมื่อระบอบการปกครองใหม่ๆขึ้นครองอำนาจ สฟิงซ์ตนนี้กลับถูกทอดทิ้ง ผืนทะเลทรายที่พัดเข้ามากลบฝังร่างของมัน จนกระทั่งมีเพียงส่วนหัวเท่านั้นที่ยังคงมองเห็นได้ เมื่อเวลาผ่านพ้นไปก็มีผู้มาเยือนกีซ่าทั้งหลายก็ได้ค้นพบยักษ์ใหญ่ผู้เฝ้าคอยอย่างอดทนที่จะถูกค้นพบอีกครั้ง และแล้วในยามที่มหาประติมากรรมแห่งนี้ผุดขึ้นมาจากทรายที่กลบฝังอยู่ ชีวิตของมันก็กลับมาฟื้นขึ้น พร้อมกับนักท่องเที่ยวหน้าใหม่ ผู้พร้อมใจมารวมตัวกันเพื่อรู้สึกอัศจรรย์ใจไปกับขนาดแล้วก็ความลึกลับและความอดทนของมัน แล้วผู้ใดกันที่สร้างสฟิงซ์ขึ้นมา ความลึกลับที่สุด 2 ประการเกี่ยวกับมหาสฟิงซ์แห่งกิซ่าก็คือได้แก่ มันสร้างขึ้นเมื่อใด และใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา ความคิดเห็นซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางที่สุดในวงวิชาการก็คือมันสร้างขึ้นเมื่อราวประมาณ 4,500 ปีที่แล้วค่ะ เมื่อครั้งสมัยราชอาณาจักรเก่าในช่วงเดียวกับการสร้างบรรดามหาพีระมิดแห่งอื่นๆ และชัดเจนว่ามหาสฟิงซ์และสุสานมหึมาเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกัน เพราะมันสามารถเห็นได้ว่ายักษ์สาผู้พิทักษ์ตนนี้นอนหมอบอยู่ตรงกลางระหว่างกลางพีระมิดสองแห่ง ซึ่งสร้างโดยฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่ 4 สองพระองค์ ได้แก่คูฟู ผู้ทรงครองราชย์เมื่อช่วงราวๆประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตศักราช ผู้สร้างมหาพีระมิด และคาเฟราชโอรสของพระองค์ ผู้ทรงสร้างสุสานของพระองค์เอง ซึ่งแม้จะมีขนาดเล็กกว่ามหาพีระมิดเล็กน้อย แต่ก็ยังคงเป็นสถาปัตยกรรมที่มีความอันน่าประทับใจ ในขณะที่บรรดาพีระมิดของเหล่าผู้ปกครองอียิปต์ยุคโบราณยุคแรกเริ่มเหล่านี้ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการบันทึกต่างๆเกี่ยวกับฟาโรห์เหล่านี้กลับแทบไม่ปรากฏอยู่เลยค่ะ นักโบราณคดีทั้งหลายนะคะ จึงจำเป็นต้องใช้วิธีการแบบนักสืบเพื่อพยายามแก้ไขปริศนาว่าผู้ใดกันที่สร้างมหาสฟิงซ์แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีการค้นพบหลักฐานชี้ชัด และจารึกต่างๆ ซึ่งยกย่องและกล่าวถึงคูฟูหรือคาเฟในฐานะผู้ทรงบัญชาให้สลักมันขึ้นมาแต่อย่างไรค่ะ สมมุติฐานซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางที่สุดนะคะ แล้วก็เริ่มได้รับการสนับสนุนโดยนักอียิปต์วิทยานะคะ เสนอว่าคาเฟทรงมีพระบัญชาให้สร้างมหาสฟิงซ์เพื่อรวมมันเข้าเป็นส่วนประกอบหนึ่งของอนุสาวรีย์อื่น นๆ ซึ่งพระองค์นะคะก็ทรงมีแผนให้สร้างขึ้นโดยบรรดาอนุสาวรีย์ต่างๆที่กล่าวมานั้นนะคะ มีทั้งพระบรรทมนิรันดร์กาลของตัวพระองค์เอง และกลุ่มวิหารซึ่งตั้งอยู่รายรอบตัวอยู่ด้วยนะคะ และนักวิชาการเหล่านี้นะคะยังศึกษาทั้งซากของมหาสุสานดังกล่าว และปลูกสิ่งอื่นๆนะคะที่ฟาโรห์แต่ละองค์ทรงบัญชาให้สร้างขึ้นในบริเวณเดียวกัน แล้วก็ค้นพบว่าการวางตำแหน่งของมหาสฟิงซ์ในแผนผัง การจัดเรียงของกลุ่มสถาปัตยกรรมอันประกอบไปด้วยพีระมิดแล้วก็วิหารฝั่งพระศพต่างๆของคาเฟนั้นนะคะ มีความถูกต้องลงตัวตามแบบแผนมากกว่า บ่งชี้ถึงการวางแผนแล้วก็ความคิดไตร่ตรองอย่างละเอียดถี่ถ้วน พวกเขานะคะเชื่อว่ามหาสฟิงซ์ถูกสลักขึ้นจากหินปูนก้อนมหึมา ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจถูกค้นพบขณะแรงงานนะคะ ตัดหินก้อนใหญ่สำหรับการก่อสร้างวิหารต่างๆ ในบริเวณใกล้กันนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ผู้ศึกษาบางรายก็กลับเสนอว่ามหาสฟิงซ์ไม่ได้ถูกสลักขึ้นในยุคสมัยที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ แต่ในเวลาที่นานก่อนหน้านั้นนะคะ ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยอ้างอิงจากศิลาจารึกรายการนะคะ อันเป็นจารึกเรื่องราวจาก 670 ปีก่อนคริสตศักราช หรือกว่า 1 สหัสวรรษหลังเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ที่มันกล่าวถึงในจารึกเนี่ยมันชี้ว่ามหาสฟิงซ์ได้รับการปฏิสังขรณ์ในรัชสมัยของฟาโรห์คูฟู อันเป็นการบอกโดยนัยว่าอนุสาวรีย์แห่งนี้มีขึ้นก่อนรัชสมัยของฟาโรห์องค์แรกๆทั้งสอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แผ่นจารึกนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยความคลาดเคลื่อนทำให้มีผู้เชี่ยวชาญหลายรายนะคะ มองมันด้วยความคลางแคลงใจอย่างมากเลยค่ะ วิหารแห่งมหาสฟิงซ์ณบริเวณตรงกันข้ามกับมหาสฟิงซ์นะคะ เศษซากของวิหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นไปได้ว่าถูกสร้างขึ้นพร้อมกับอนุสาวรีย์ยักษ์ใหญ่นี้ ยังคงหลงเหลือให้เห็นแม้ว่าการก่อสร้างศาสนสถานแห่งนี้จะไม่เคยสำเร็จเสร็จสิ้นเลยนะคะ ก็เป็นที่เชื่อกันว่ามันได้รับการสถาปนาให้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะมีภาพตัวแทนซึ่งแสดงร่างปรากฏต่างๆของสุริยเทพเรหรือลา ซึ่งบรรดานักโบราณคดีนะคะค้นพบวิหารแห่งนี้ และถ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้สร้างเสร็จแล้วมหาสฟิงซ์ซึ่งตั้งอยู่ที่ด้านหลังของมันก็จะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเทวสถานแห่งนี้ด้วยค่ะ การขุดสำรวจต่างๆนะคะ เมื่อต้นศตวรรษที่ 20 นะคะ เผยให้เห็นถึงซากบล็อกหินปูนมโหฬารของวิหารแห่งนี้ เป็นไปได้ว่าบล็อกเหล่านี้นะคะ ถูกปาดผิวหน้าด้วยหินแกรนิต ส่วนพื้นนั้นนะคะ สร้างขึ้นด้วยหินอลาบัสเตอร์ จากข้อมูลของนักอียิปต์วิทยาชาวเยอรมันนะคะเสาทั้ง 24 ต้นที่ลานส่วนกลางของมันนะคะ อาจจะเป็นสัญลักษณ์แทนเวลา 24 ชั่วโมงของแต่ละวัน และอาจใช้เป็นหลักสำหรับรูปสลักต่างๆ ประจำฟาโรห์หากรูปสลักเหล่านั้นนะคะ ถูกนำมาเพื่อตั้งขึ้น นอกจากนี้แล้วนะคะ วิหารแห่งนี้นะคะ ยังมีแท่นบูชาแท่นหนึ่งณตรงกลางของมันอีกด้วยค่ะ วิหารแห่งนี้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์2แห่งนะคะ โดยแห่งหนึ่งอยู่ที่ทางทิศตะวันออก และอีกแห่งหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันตก สถานฝั่งตะวันออกนะคะ อาจถวายต่อเคปรี เทพแห่งอรุณสุริยะ และสถานฝั่งตะวันตกอาจถวายแด่อาทุม เทพแห่งตะวันตกอัสดง เป็นไปได้ว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแห่งถูกปิดล้อมรอบนะคะ แต่พื้นที่ตรงกลางถูกเปิดให้เห็นฟากฟ้าเบื้องบน และปล่อยให้แสงเจิดจรัสของเรสุริยะ เทพผู้ทรงพลัง ฉายมาในทุกครั้งที่ดวงอาทิตย์โคจรขึ้นสู่จุดสูงสุดในแต่ละวันนี้เองค่ะ ระหว่างช่วงปรากฏการณ์วิษุวัตแต่ละครั้งนะคะ หรือว่าวันที่กลางวันและกลางคืนยาวนานเท่ากันนี่เอง การเรียงตัวของดวงดาวทางดาราศาสตร์ สามารถถูกสังเกตได้จากทั้งวิหารมหาสฟิงซ์ตัวของมหาสฟิงซ์เอง และพีระมิดของคาเฟร ผู้ชมมองซึ่งยืนอยู่บนเกาะแกนระหว่างตะวันตกและตะวันออกของวิหาร และมุ่งสายตาไปยังอาทิตย์ตกดินในทิศตะวันตก จะสามารถมองเห็นการตกดินของสุริยวิษณุวัตรและด้านใต้ของมหาสฟิงซ์และพีระมิดของคาเฟได้เช่นกันค่ะเหล่านักวิชาการนะคะชี้ถึงปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้ว่าเพื่อสนับสนุนทฤษฎีซึ่งกล่าวว่าคาเฟรคือผู้ทรงสร้างมหาสฟิงซ์นี่เองค่ะราว 1,000 ปีต่อมานะคะ ฟาโรห์อาเมนโฮเทปนะคะที่ 2 แห่งราชวงศ์ที่ 18 ทรงสร้างวิหารขนาดเล็กแห่งหนึ่งนะคะใกล้กับซากกลุ่มสถาปัตยกรรมของคาเฟร วิหารจากสมัยราชอาณาจักรใหม่ ซึ่งถูกสร้างด้วยอิฐดิบนะคะ แล้วก็ตั้งชิดกับมุมฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของวิหารแห่งมหาสฟิงซ์แห่งนี้ ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพ หรือฮอรัสแห่งขอบฟ้า ผู้ทรงที่มีความเกี่ยวโยงกับมหาประติมากรรมชิ้นนี้เมื่อครั้งสมัยนั้นนะคะ นิมิตขององค์ชาย หลังจากการเสื่อมอำนาจของราชอาณาจักรเก่านะคะ ทั้งมหาสฟิงซ์และสิ่งปลูกสร้างต่างๆ รอบตัวมันก็ถูกทอดทิ้งแล้วก็หมดสภาพลง พวกมันหลับไหลนิทราเป็นเวลากว่าหลายศตวรรษ ขณะที่ทะเลทรายกองทับถมขึ้นรอบๆนั้นนะคะ ในระหว่างยุคราชอาณาจักรใหม่นะคะ ก็ราวๆประมาณ 1539 ถึง 1075 ปีก่อนคริสตศักราช อนุสาวรีย์ยักษ์แห่งนี้นะคะ ก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อีกครั้งเมื่อฟาโรห์หนุ่มองค์หนึ่งนะคะ ใช้มันเป็นเครื่องมือเชื่อมโยงการครองราชย์ของพระองค์เข้ากับเหล่าผู้ครองอำนาจเมื่อครั้งกาลนานก่อน ระหว่างสองอุ้งเท้าของมหาสฟิงซ์ศิลาจารึกแห่งความฝันของฟาโรห์ทุสโมสที่ 4 ถูกตั้งไว้นะคะศิลาจารึกซึ่งถูกค้นพบเมื่อปี 1817 นี้นะคะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มประติมากรรมมหาสฟิงซ์หลังเวลาผ่านไปเนิ่นนาน โดยมันถูกตั้งไว้ณสถานที่แห่งนี้เมื่อช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในสมัยราชวงศ์ที่ 18 หินจารึกมหึมาแผ่นดังกล่าวนะคะ ถูกสลักขึ้นด้วยหินแกรนิตอันแข็งแกร่ง หนักราว 15 ตัน และสูงราว 3.66 เมตร นอกจากนี้แล้วนะคะ แผ่นศิลานี้ยังมีข้อความจารึกต่างๆ ซึ่งสลักลงอย่างโอ่งอ้างงดงาม เพื่อบอกถึงเรื่องราวหนึ่งเมื่อครั้งที่ฟาโร ลำดับที่ 8 แห่งราชวงศ์ที่ 18 องค์นี้นะคะยังคงเป็นเจ้าชายผู้ทรงพระเยาว์และมหาสฟิงซ์ยังถูกกลบฝังใต้ผืนเม็ดทรายนะคะจนถึงระดับหัวไหล่ทั้งสองนะคะเรื่องราวบนศิลาจารึกดังกล่าวนะคะเล่าถึงเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อยามบ่ายของวันหนึ่งเมื่อสุริยเทพทรงปรากฏกายขึ้นด้วยรูปลักษณ์ของมหาสฟิงซ์และตรัสกับเจ้าชายทุสโมสผู้ทรงบรรทมพักผ่อนอยู่ภายใต้ร่มเงาของมหาประติมากรรมแห่งนี้ว่าตนเองจะช่วยทำให้มนุษย์ผู้นี้กลายเป็นผู้ปกครองแผ่นดินหากพระองค์สามารถขจัดปัดเป่าเม็ดทรายซึ่งล้อมรอบปกคลุมมหาสฟิงซ์ได้สำเร็จเมื่อนั้นนะคะตอนจบของเรื่องเหล่านี้ก็สาบสูญไปกับกาลเวลาเนื่องจากส่วนของข้อความจารึกถูกกัดกร่อนหายไปนี่เองค่ะ สฟิงซ์ฟื้นคืนชีพ ความพยายามครั้งแรกๆต่อการขุดมหาสฟิงซ์ขึ้นจากผืนทรายนั้นนะคะประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยค่ะแต่ในปี 1817 นะคะนักอียิปต์วิทยาชาวอิตาลีนะคะก็สามารถขุดย้ายทรายซึ่งฝังส่วนด้านหน้าของมันออกได้สำเร็จและเมื่อปลายศตวรรษที่ 19 หน้าอกแผ่นกว้างและอุ้งเท้ามหึมาของมันนะคะก็กลับปรากฏให้เห็นขึ้นมาอีกครั้งในยามที่ทศวรรษต่างๆดำเนินไปนะคะความสำเร็จเหล่านี้ก็รุดหน้าไปพร้อมๆกันจนในท้ายที่สุดเมื่อปลายช่วงศตวรรษที่ 1930 ผืนทรายอันเปรียบดั่งฝังหลุมศพของมหาสฟิงซ์ก็ถูกเคลื่อนย้ายออกไปจนหมดสิ้นทำให้ความยิ่งใหญ่ทั้งหมดของหนึ่งในสิ่งก่อสร้างชั้นยอดที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกแห่งนี้นะคะหลุดพ้นจากการถูกปกคลุมซ่อนเร้นนับนานหลายชั่วกันค่ะตั้งแต่ความสำเร็จในการฟื้นคืนชีพของมันในครั้งนั้นนะคะเหล่านักโบราณคดีก็ได้เริ่มขยายขอบเขตการศึกษาแหล่งโบราณคดีแห่งนี้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเพื่อขุดค้นเสาะหาบรรดาความลับอื่นๆที่ฝังตัวหลบซ่อนอยู่ลึกลงไปนะคะอย่างเช่นทีมงานนักโบราณคดีจากศูนย์ศึกษาวิจัยอียิปต์แห่งสหรัฐนะคะภายใต้การนำของเรเนอร์บรรจงทำแผนที่ของกลุ่มประติมากรรมมหาสฟิงซ์ที่ทั้งละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ครอบคลุมทุกอาณาบริเวณของมันอันเป็นสิ่งที่ช่วยเปิดทางสู่ความรู้ความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้และยังส่งผลให้การอนุรักษ์สามารถดำเนินไปได้ดีขึ้นด้วยค่ะโอเคค่ะถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าอุ้มมีอะไรมาเล่าให้ฟังคอยติดตามกันนะคะ